วันนี้พี่จีนเราเปิดตัวอาวุธใหม่อีกแล้ว นั่นก็คือที่คีบแบบยาวฮะ เดินมาอยู่ดีๆ สายตาก็เหลือบไปเห็นปลาไหล อยู่ใต้ก้อนหิน พี่แกก็เลยพยายามใช้ที่คีบ ดึงมันออกมา แต่ทว่าปลาไหลมันก็มีเมือกปกคลุมตามตัว ก็เลยทำให้ตัวมันลื่น การดึงตัวมันออกมา ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก จนไอ้เจ้าปลาไหลตัวนั้นมันได้มุดตัวเข้าไปใต้ก้อนหิน เพื่อหลบหนีจากพี่จีน ผมจะบอกคุณให้รู้เอาไว้นะครับ คุณปลาไหล ถ้าคุณได้มาเจอกับพี่จีนเราแล้ว คุณไม่สามารถหลบหนีจากเขาได้หรอก ต่อให้คุณจะมุดไปอยู่ในส่วนไหน ในหลืบของก้อนหินก็ตาม พี่จีนเราก็จะสรรหาทุกวิธี เพื่อนำตัวคุณออกมา ในการประกอบอาหาร น้ำซุปหม้อไฟนรกของเขา เมื่อพี่จีนยกก้อนหินออก ก็ได้เจอกับแจ็คพอตฮะ ข้างใต้นั้นไม่ได้มีแค่ปลาไหลตัวเดียว แต่มีอาหารทะเลอย่างอื่นอยู่อีกเพียบ ให้ได้จับกันอย่างบุฟเฟ่มีปลาไหลสองตัว ปูขนมปังอีกหนึ่งตัว และปลาอะไรก็ไม่รู้ที่สิ้นชีวาไปแล้วสองตัว หวานเจี๊ยบพี่จีนกูเลยอย่างนี้ เขาก็เลยหยิบปลาไหลกับปูขนมปังมาใส่ในตะกร้า ส่วนไอ้เจ้าปลาสองตัวที่เหลือมันเริ่มขึ้นอืดละ พี่จีนกูไม่เอา ระหว่างขากลับก็ได้เจอกับปูขนมปังอีกสามตัว หวานเจี๊ยบเลยอย่างนี้ เดินต่อมาอีกหน่อย ก็ได้เจอกั้งอีกแล้วฮะ มีให้จับถึงห้าตัวเนี่ย พี่แกก็เลยจับมันมาทั้งหมดเลย จากนั้นก็นำวัตถุดิบทุกอย่างมาใส่ในหม้อไฟนรกของเขาฮะ อือหือ วันนี้ไม่ได้เปิดตัวแค่อาวุธใหม่ แต่มาพร้อมกับหม้อไฟรุ่นอัปเกรดด้วยนะสิ มีหม้อใส่น้ำซุปถึงสองหม้อ น้ำใสและน้ำข้น จากนั้นเขาก็เริ่มนำวัตถุดิบทุกอย่างใส่ลงในหม้อน้ำข้นครึ่งหนึ่ง ส่วนน้ำใสก็ใส่อีกครึ่งหนึ่ง จากนั้นก็นั่งรอให้อาหารสุกครับ พออาหารสุกแล้วก็เริ่มกินทุกอย่างอย่างอร็ดอร่อย เริ่มจากปูขนมปัง ปูขนมปังมีไข่ด้วย น่ากินจัดๆ รสชาติเป็นยังไง ผมไม่เคยกินว่ะ ไม่รู้ว่าอร่อยเหมือนปูม้าบ้านเราหรือเปล่า สำหรับใครที่อยากดูคลิปพี่จีนต่อ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และคอมเมนต์คำว่าหม้อไฟมา